สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบปะกับช่องน้องเอพารวยนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเฮียจวนนะคะโทรมาบอกว่าฝันนะคะ ฝันล่าสุดเลยนะคะฝันเมื่อคืน ฝันว่า รถหายนะคะก็เดินหา ก็ไม่เห็นนะคะนี่นะคะรถคันนี้เลยนะที่เสี่ยจวนบอกว่าหายนะคะคอไข่คอไข่9121นะคะท่านผู้ชม เฮียเขาบอกว่าเดินหายังไงก็ไม่เจอนะคะเดินไปหาถามญาติก็ไม่เจอนะคะก็เลยขับรถคันนี้นะคะ ออกตามหาขอไข่สรศรี921นะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองจับคู่เอานะคะชอบแบบไหนก็ลองจับคู่เอาหรือจะซื้อแบบเลขท้ายก็ได้นะคะ21นะคะคือเลขมันเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้แอดก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูถ้าชอบก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านสนับสนุนรัฐบาลนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขปู่758นะคะ ปู่บอกว่างวดนี้ฝันดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม ปู่ก็เลยบอกว่ามั่นใจนะคะงวดนี้มั่นใจมากนะคะปู่บอกว่าให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะท่านผู้ชม บนนะคะ41 21 51 71 81นะคะ แล้วก็ล่างนะคะ86 88 84 22อันนี้นะคะ ปู่ให้เลขเบิ้ลไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมปู่บอกว่าล่างน่าจะมาเบิ้ลนะคะ อันนี้แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะแล้วก็มาต่อที่เลขพี่ปงเหน่งนะคะอันนี้ก็ให้มาล่าสุดเหมือนกันนะพี่ปงเหน่งฝันว่า773นะคะพี่ปงเหน่งก็เลยคิดว่าต้องมีแบบก็เลยจัดให้แบบนี้นะคะ773 733 33 77 52 53นะคะอันนี้ ส่วน2ตัวนะคะพี่ปงเหน่งบอกว่าให้ซื้อบนล่างด้วยนะคะท่านผู้ชม แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีเฮงๆปังๆมีเงินกลับไปหาคนที่เรารักนะคะ